เชื่อผมนะฮะ
เออ
ผมเป็นแฟนคุณ
ฮะ
ผมไม่คิดทำร้ายคุณด้วย
จะ
เนี่ยผมทำซุปบำรุงเสียงมาให้นะครับ
อ๋อเหรอ
คุณเป็นนักร้องขวัญใจผม คุณจุดประกายให้ผมแต่งเพลงนะครับ
อ๋อเธอแต่งเพลงด้วยเหรอ
อาจจะไม่ดีเท่าของคุณ แต่คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะฮะ
อือ
ผมไม่ตั้งใจทำร้ายคุณ
คืนนี้เธอไปดูคอนเสิร์ตของฉันด้วยไหม
เราอยากไปฮะ อยากทำบุญด้วย แต่ตั๋วขายหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ถ้าคุณมีทางพอช่วยเราเข้าไปได้นะฮะ เราไม่เกี่ยงที่นั่งเลยนะ เราจะช่วยคุณขนเครื่องดนตรีช่วยเก็บกวาดเวที
ไปชมไปถึงไหน
ช่วยทำทุกๆอย่างเลยฮะ แล้วก็ คุณลิสเตอร์ฮะ ด็อกเตอร์เชลช่วยด้วยฮะ
เชลดอน
ด็อกเตอร์
มีอะไร
เขาเขาหลับป๊อกไปเลยอ่ะ แล้วเขาจะหายใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ตื่น แต่เขาคงจะงีบหลับไปสักพักอะ
นานแค่ไหนฮะ
ก็อาจจะหลับแค่สี่นาทีหรือถึง
ฮะ สี่